โรงเรียนบ้านนามน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง เปิดสอนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คน มีนักเรียน เก้าสิบสาม คน บริหารงานโดย นางนวพันธ์บุญแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนามน ขอนำเสนอการดำเนินงานตามองค์ประกอบห้องเรียนคุณภาพ ห้า ด้าน ยี่สิบ ตัวชี้วัด ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน และระบบสนับสนุนนักเรียน ปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้งบประมาณจัดสร้างอาคาร สปช หนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า หนึ่งหลัง มีระบบไฟฟ้า ประปา อินเทอร์เน็ต และระบบรักษาความปลอดภัย ติดตั้งกล้องวงจรปิด รอบๆบริเวณอาคารสถานที่ต่างๆของโรงเรียน มีสื่อ อุปกรณ์เทคโนโลยีสนับสนุนนักเรียน ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีโครงการ กิจกรรมตามจุดเน้น เพื่อพัฒนาผู้เรียนในแต่ละช่วงชั้น ส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผน หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับภาคีเครือข่าย นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลและรายงานผล ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาและนักเรียน มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง นำความรู้ความสามารถและทักษะที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ด้านที่สาม การบริหารจัดการ มีโครงสร้างการบริหารจัดการอย่างชัดเจน มีการบริหารจัดการตามแผนพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการประจำปี จัดระบบช่วยเหลือนักเรียนรายบุคคลในห้องเรียนและพัฒนาผู้เรียนรายชั้นเรียน มีการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล ด้านที่สี่ ด้านการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พร้อมทั้งสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ทั้งในห้องเรียน นอกห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีที่หลากหลาย ด้านที่ห้า ด้านผู้เรียน ประเมินสมรรถนะที่สำคัญ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุด ศูนย์เจ็ด ผลการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน ที่ผ่านเกณฑ์ตามสถานศึกษากำหนด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดหนึ่งสาม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา นักเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละรายวิชาในระดับ สาม ขึ้นไป ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนที่มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีขึ้นไป ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย รางวัลและผลงานของนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ระดับศูนย์นครกาหลงสอง รางวัลชนะเลิศ ร้องเพลงลูกทุ่งชาย ชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ระดับศูนย์นครกาหลงสอง รางวัลชนะเลิศ เซปักตะกร้อหญิง ระดับศูนย์นครกาหลงสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดร้องเพลงสากลชาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดร้องเพลงสากลหญิง รางวัลชนะเลิศ เซปักตะกร้อ ระดับศูนย์นครกาหลงสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลที่คาดว่าจะได้รับ งบประมาณสนับสนุนเพื่อจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อการจัดการเรียนรู้สำหรับนักเรียน เครือข่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพื่อการจัดการเรียนรู้อย่างทั่วถึง โรงเรียนบ้านนามน ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนองานในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ